สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบคิดลึกซึ้งเกินเลยกับคุณอยู่ค่ะ การดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณมาดูนะคะ ใครที่แอบคิดลึกซึ้งเกินเลยกับคุณอยู่ เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ขออนุญาตดูนะคะ5เหรียญ1เหรียญ The Fool The Hangman Page of Swords ใครที่แอบคิดลึกซึ้งเกินเลยกับคุณอยู่ เหมือนคุณและเขามีความไม่เข้าใจกันนะคะคิดมากนะคะมีความแบบไม่เข้าใจกัน มีการนิ่งเงียบกันไปในความสัมพันธ์นะคะเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคิดมากเรื่องของคุณอยู่ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนดื้อนะคะมีความมั่นใจในตนเองนะคะเป็นคนไม่ค่อยฟังใครไม่ยอมใครนะคะเป็นคนชอบเอาชนะนะแต่เป็นคนฉลาดนะคะแต่ว่าเขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณเป็นสิ่งมีค่าในชีวิตของเขานะคะ คุณเป็นสิ่งดีๆ เขารู้สึกโชคดีนะเมื่อได้เจอกับคุณ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ The Fool หากคุณมีปัญหามีประเด็นกันเนี่ย เขาอยากจะมาปรับความเข้าใจกับคุณ เขาคนนี้เป็นคนรักอิสระชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะคะ อาจจะเลี้ยงสุนัขได้ในบางท่านสี่เหรียญ หนึ่งดาบ Nine of Cups Six of Cups The Sun เขาคนนี้นะคะ เหมือนว่า คุณและเขามีความทรงจำดีๆร่วมกันมา เขาคิดถึงวันวานความทรงจำเก่าๆที่มีคุณและเขาอยู่ด้วยกัน บางท่านเคยรู้จักกันแล้วในอดีตนะ หรือเป็นรักต่างวัยได้ รู้สึกผูกพันกันตั้งแต่แรกเจอได้ เป็นคนในอดีตชาติได้นะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณ เหมือนเขาได้ มีการเข้าใจความรู้สึกของตนเองแล้วนะหนึ่งดาบว่าเขารักคุณนะ Nine of Cups เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะรูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีเขาอยากจะนำถ้วยจะนำความรักมาให้กับคุณ คุณเป็น The Sun นะในสายตาเขาคุณเป็นความสุข คุณเป็นความสดใสความสบายใจของเขานะคุณอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีเขาเวลาส่องคุณเขาแอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะดูสีหน้าเขานะ ไม่ค่อยชอบนะเวลาที่ใครมาคอมเมนต์คุณหรือกดหัวใจให้กับคุณนะคะหรือว่าเวลาที่คุณ แบบว่ามีความสุขหลั่นล้าไม่สนใจเขาก็ได้นะเขารู้สึกแอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะ สี่ถ้วย King of Swords เสียงอาจจะแหบไปบ้างนะคะยังไม่หายดีนะคะเก้าถ้วย Strength หกถ้วย เขาคนนี้นะเป็นคนที่ คุณและเขาเนี่ยเขาอาจจะเคยตัดสินใจหันหลังให้คุณไปในอดีตที่ผ่านมานะถึงแม้เขาจะมีความผูกพันกับคุณแต่ก็ตัดสินใจที่จะหันหลังกับคุณไป นะคะเพราะว่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ได้ King of Swords นะอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบตำรวจทหารข้าราชการได้นะคะเขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะชอบเข้างานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้มีเพื่อนฝูงเยอะนะหรือมี connection เยอะนะ connection เยอะนะเขาคนนี้ตอนนี้เขารู้สึกเบื่อนะรู้สึกเซ็งนะกับการที่ไม่มีคุณหรือการที่เขาตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนเขาได้รู้ใจตนเองแล้วนะเขาเป็นสิงโตนะคุณเป็นผู้หญิงคนนี้นะเขาได้รู้ใจตนเองแล้วว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกอบอุ่นใจคุณเข้าใจตัวตนของเขานะในสิ่งที่เขาเป็นนะคะเขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณนะหากคุณและเขามีประเด็นกันเนี่ยเขาก็ได้รู้ใจตนเองแล้วว่าคุณเป็นคนมีค่ามีความหมายสำหรับเขาเขาอยากจะกลับเข้ามานะ Infinity อยู่ด้านบนอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ กระตือรือร้น เปิดใจ สิ่งที่มีมาก ผ่อนคลาย สร้างรายได้ เขาคนนี้นะเป็น คนที่ มุ่งเน้นด้านการสร้างรายได้หาเงินเก่ง เป็นคนที่ขยันมีความมุ่งมั่นนะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะดี มีความมั่นคง หรือว่าอยากได้อะไรเนี่ยก็สามารถหาได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ เขารู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้อยู่ใกล้กับคุณนะคะ หรือเขาแอบคิดเกินเลยกับคุณ 18 บวกได้นะคะ คุณมีแรงดึงดูดกับเขานะคะ เขาคนนี้มีความสดใสร่าเริง มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว หรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ มีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะให้คุณเปิดใจนะคะ เพราะเขาอาจจะมีความแตกต่างจากผู้คนอื่นนั้น คุณอาจจะต้องแบบเปิดใจหรือว่าศึกษานะคะในความเป็นตัวตนของเขา เพราะเขาอาจจะกลัวคุณปฏิเสธเขาได้นะคะ รักใสๆ สุขสมบูรณ์ แรงดึงดูด โลกของฉัน เขาคนนี้นะเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงนะ เป็นคนที่รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ เขารู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดกับเขานะคะ เขารู้สึกตกหลุมรักคุณ แล้วก็มีผู้คนให้ความสนใจคุณมากมาย เขาแอบรักคุณนะ รักใสๆ คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ หรือเป็นรักในสมัยเด็กมัธยมประถมได้ นะคะ หรือว่าเป็นรักแบบไร้เงื่อนไข เป็นรักใสๆนะคะ เป็นรักด้วย ใจไม่มีเหตุผลนะคะ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณสุขสมบูรณ์นะ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณเลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ เสียงอาจจะยังไม่ 100% นะ ตอนนี้ประมาณ 60% ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงและให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและพบกันใหม่นะสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ